นี่คือเมนูอูด้งเทมปุระผักรวมใครที่กำลังกินเจอยู่ไม่ควรพลาด
ใคร
แล้ววันนี้ฉันขออวดหม้อเทฟลอนตัวใหม่ตัวนี้เลยค่ะใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียว
ค่ะ
เป็นหม้อด้ามอัลทิเมต ยี่สิบเซนติเมตรพร้อมฝาแก้ว Seagull ทนจริงแม้ผ่านการใช้งานมายาวนาน
จาก
ใช้ได้กับเตาทุกประเภทรวมถึงเตาแม่เหล็กไฟฟ้า วันนี้เราจะใช้หม้อด้ามอัลทิเมตใบนี้หม้ออเนกประสงค์ที่สามารถทำอาหารได้หลากหลายทั้งต้มและทอด แถมยังประหยัดน้ำมันในการทอดแบบ deep fry เมื่อเทียบกับกระทะเพราะใช้ปริมาณน้ำมันที่น้อยกว่า
เห็นไหมคะใช้น้ำมันไปแค่นี้เอง
และตอนนี้ผักของเราก็พร้อมทอดแล้วชุบแป้งแล้วใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย
ค่ะ
และทุกคนคะหม้อตัวนี้ใช้วิธีการขึ้นรูปแบบ forging เทคโนโลยีก้นจึงหนาเป็นพิเศษทำให้กระจายความร้อนได้ทั่วถึงเทมปุระที่ทอดออกมาจึงมีสีเหลืองทองเสมอกันทั่วทั้งชิ้น
ยี่ ถึง
ทอดเสร็จแล้วเราก็จะกรองน้ำมันออกได้เลยค่ะดูนี่สิคะด้ามจับจับถนัดมือยกสะดวกเพราะออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของเราเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดเศษอาหารที่ติดอยู่
ค่ะ เสร็จ
ไม่ต้องกังวลว่าทอดเสร็จแล้วคราบอาหารจะติดก้นหม้อ เพราะหม้อใบนี้ใช้สารเคลือบ Teflon Profile ที่ลื่นและทนที่ทำความสะอาดง่ายเพียงแค่เช็ดเบาๆ
สุด
ทุกคนเห็นพื้นผิวของหม้อที่เป็นจุดสีส้มๆนี่ไหมคะตัวนี้เรียกว่า
ค่ะ
Skin Armor Technology ยิ่งใครทำอาหารทุกวันยิ่งเหมาะเลย เพราะสารเคลือบนี้ใช้เทคโนโลยีการพ่นทำให้เกิดผิวสูงป้องกันรอยขีดข่วนทำให้ใช้งานได้ยาวนาน
ต่ำ
สวยเหมือนวันแรกที่ซื้อมาเลยใช้งานง่ายสามารถนำมาต้มอูด้งต่อได้เลย
เลย
ฝาแก้วใสทำให้มองเห็นอาหารด้านในไม่ต้องคอยเปิดฝา จัดอูด้งใส่ถ้วยลงชาม และก็ตามด้วยเทมปุระของเรา แค่นี้ก็จะได้เมนูเจง่ายๆ ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะคะ
แล้ว
ถ้าสนใจหม้อด้ามอัลทิเมต
ค่ะ
ยี่สิบเซนติเมตรพร้อมฝาแก้วจาก Seagull ลองดูที่ตะกร้าได้เลยหม้อด้ามอัลทิเมต
เลย
ยี่สิบเซนติเมตรทนจริงแม้ผ่านการใช้งานมายาวนาน